อยู่กับผม Zhevass
เทนไฟเยอร์นะฮะ
ไม่นี้ไม่ไปตาดาสนายกันแล้ววันนี้วันอาทิตย์มันต้องเป็นเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์ .exe นะครับ หม้อทอดไร้ Zhevass .exe นะครับ หลายๆคนก็อยากรู้นะครับว่าเอาอะไรยัด Zhevass โอเคนะครับเรามี
อาหาร MRE นะฮะ
ไข่ Zhevass
นักเลงคีย์บอร์ด
อันนี้น่าสนใจ
มาม่าเผ็ด
ต้องลอง
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
พวกยากิโทริไหม
แตงโม
ยัด Zhevass เป็นลูกก็คงจะลำบากนะ อันนี้ของเหลือในตู้เย็น
ไก่งวง
ครับ
อสุจิแมว
<laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับ
จิมกระป๋อง
แล้วก็เซ็ต
มิวสิเกอร์
ผมก็เลยซัดเซ็ตไว้เจ้าซะเลย
เฉาก๊วยชากังราว
เนี่ย
ลูกกระป๋อง ขี้หมาแห้ง
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
สยองขวัญวันศุกร์
.exe นะครับ พร้อมที่จะยัดหม้อ Zhevass ปอด ไม่งั้นหรอปืนออกมาลึกขึ้นมันเอาไว้รอรู้ ไม่อร่อย โอเค
อสุจิแมว
ไม่อร่อย ยัดลงไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ
ลูกกระป๋อง
ไป
สยองขวัญวันศุกร์
.exe นะครับอาลี่ไป
อาหาร MRE นะฮะ
ไปอีก
ขี้หมาแห้ง
ฮะ
เฉาก๊วยชากังราว
เข้าเตา Zhevass กันไป นี่คือผลไม้ในหม้อทอด Zhevass นะครับ โอเค เรามาลอง
จิมกระป๋อง
ใช่
จิมกระป๋อง
100% ชัดเจนนะครับมะม่วงพันธุ์อะไรนะเธอ
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
ตลก <laughs> เพื่อความชัวร์อีกทีแล้วกัน ไม่ผ่าน
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
ไม่อร่อย อย่าหาทำ
ขี้หมาแห้ง
เอาไม่สมาร์ทเทปนะมาเลย ก็แล้วงี้นะ เฮ้ย ไม่อร่อย เรียนไอ้หนักเนี่ย
ขี้หมาแห้ง
ไม่อร่อย
สยองขวัญวันศุกร์
.exe นะครับ ไม่อร่อย
เฉาก๊วยชากังราว
ไม่อร่อย เอาเป็นว่า
เฉาก๊วยชากังราว
ไม่อร่อย ดีแล้วนะครับทำ
อาหาร MRE นะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่อร่อย โอเค
อาหาร MRE นะฮะ
ไม่อร่อย โอเค ชิ้นสุดท้ายในหมวดผลไม้นะครับ
ลูกกระป๋อง ไม่อร่อย
ต่อไปนะครับเป็น บะหมี่กึ่ง
มาม่าเผ็ด
ที่ต้มแล้วนะครับใส่หม้อทอด
Zhevass.EXE นะครับ
โอเค
มาม่าเผ็ด
จะเป็นยังไง รสชาติล่ะจะเป็นเหมือนกับ
มาม่าเผ็ด
ว้าเป็นหมดเลยก็ลิกนอก กรอบ เอางี้นะ อีกสัก3 นาที
ไม่อร่อย
โอเคผลสรุปนะครับ
มาม่าเผ็ด
ไม่อร่อย
พระเอกในวันนี้นะครับ
แตงโม
เราผ่านหาแล้วไปนี่น้ำประมาณ เฮ้ย
แตงโม
ดูดี ชิมก่อนนะครับจะเป็นยังไง เฮ้ย
ไม่อร่อย
แตงโม
ไม่อร่อย
โอเคไข่
Zhevass
10 นาทีนะ โอเคไข่
Zhevass
นะครับ ไม่แตกด้วยผมลองชิมดูก่อนมันจะเป็นยังไง
ไม่อร่อย
โอเคมาสรุปกันนะครับ สุดท้ายไข่
Zhevass
ไม่อร่อย
มาม่าเผ็ด
ยงยีมาชิมยงยีบอก
ไม่อร่อย
เฉย
ว้าว